ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารักเขาเนี่ยเขาก็จะให้เราดีอย่างเช่นเราสระผมด้วยยาสระผมดีๆผมเราก็จะสวยเราทาครีมแล้วบำรุงผิวหน้าดีๆหน้าเราก็จะสวยง่ายมากเลยมือเราดูแลเขาดีๆเราก็จะได้มือที่สวยเพราะอะไรเพราะทาครีมทาอะไรก็แล้วแต่ใครจะว่าอะไรเราเนี่ยเราไม่ต้องสนใจว่าว่า เขาเรียกอะไรนะเป็นตัวเราให้มากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องเยอะอย่างเมื่อกี้เนี้ย บอกทุกคนเลยว่า ทุกอย่างต้องเข้มแข็งทุกอย่างจะต้องแบบต่อสู้ทุกอย่างจะต้องอดทนเราจะต้องเขาเรียกอะไรเราจะต้องชนะทุกอย่าง ชนะที่มันเข้ามาในตัวเราแบบทำให้เราไม่สบายใจเราก็ถอยมันออกไปนะคะแล้วก็บอกทุกคนว่าการดูแลตัวเองเนี่ยคิดอย่างเดียวเลยร่างกายเรามีร่างเดียวคุณไม่รักร่างกายคุณโง่ที่สุดนะคะอันนี้ดูค่ะ น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าวันนี้ก็เยอะมากเลยขอกินน้ำเปล่าหน่อยนะ โอ้ โอ้ยเนี่ยหล่นอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ย แว่นคุณแม่โอ้โหขอบคุณนะคะสำหรับแว่น ที่จริงอ่ะมีแต่คนบอกว่าแก่นะคะคนใส่แว่นก็คือแก่เราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าปรับปรุงตัวเองขนาดนี้ยังบอกว่าเราแก่อุ้ยตายแล้วจะต้องไปยกหน้ายกตายกหูยกหางที่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะ โอ้ อะไรนะคะฟักแฟงฟักแฟงบิวตี้ช็อป ดื่มน้ำได้น้อยอ๋อดื่มน้ำได้น้อยค่ะคุณแม่ชอบลืมห้ามลืมนะคะน้ำน้ำคือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หน้าเราเนี่ยคือออร่า น้องออยขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบ ก็ดื่มดื่มน้ำแล้วเนี่ยเราจะทำให้ผิวเราชุ่มเนี่ยเวลาที่เราดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยไอน้ำเนี่ยตอนนี้เราไม่อยู่ในห้องแอร์นะคะเราก็อยู่ข้างนอกแบบเราไม่ได้นั่งในห้องแอร์เราก็มีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันมีน้ำชุ่มเหมือนมันมีน้ำตบอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออผิวมันมีน้ำเวลาผิวมันมีน้ำเนี่ยมันก็จะมีออร่านะคะ สวัสดีค่ะแม่ลี สวัสดีเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือสองร้อยเก้าสิบเอ็ด อุ๊ย ไม่ทราบว่าทำผิดอะไรนักหนาไม่เป็นไรละค่ะออกมาให้เห็นหน้าเห็นตาก็ก็โอเคแล้วนะคะแม่ควบคุมอาหารไหมคะควบคุมค่ะสำหรับอาหารนี้ก็คือมาอันดับหนึ่งนะคะคือต้องควบคุมแล้วก็ไม่กินตามใจปากนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองแบบเยอะมากเยอะมากแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้วย อะไรนะคะ แม่ลีตัวจริงอุ๊ยใครอ่ะ คุณอะไรนะ คุณไหมักม่วงใช่ไหมคุณไหมักม่วงค่ะขอบคุณนะคะแม่ลีตัวจริงสวยมากค่ะแม่ลีเป็นกันเองมากค่ะถ่ายรูปก็ได้ถ่าย อุ๊ย ก็ให้ถ่ายรักแม่ลีรักเช่นกันนะคะก็ สำหรับตัวเองนี้ก็มีความรู้สึกว่าเราจะดีกับทุกคนคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเราจะให้คะแนนความรักคือร้อยหนึ่งถ้าเขาไม่โอเคไม่โอเคเรื่องมากเหลี่ยมจัดหรือว่าเรื่องเยอะเราก็ตัดทีละสิบละสิบสิบยี่สิบจนถึงว่าโอเคเช็คบินก็ไม่เป็นไรคนเราก็ไม่เป็นไรคนเราเนาะจะให้คนรักเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องรู้ว่าโอเค ใครจะรักเราหรือไม่รักไม่เป็นไรเรารักตัวเองแล้วเราอยู่ข้างๆใครเราไม่เอาเปรียบเราไม่เบียดเบียนใครแค่นี้ก็ happy ละที่สุดของชีวิตแล้วสำหรับแม่ลีนะ คุยขอบคุณมากค่ะสำหรับดอกลีลาวดีนะคะ หนูมีแม่เป็นไอดอลกำลัง กำลังอะไรนะคะกำลัง ล้มอะไรอะคะโอ้ยไวมากเลยถ้าหนูอายุเท่าแม่ ทุกวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราไปเจอเพื่อนเรายี่สิบเจ็ดไปเจอเพื่อนเราเนี่ยสามสิบไปเจอเลือเพื่อนเราสามสิบสี่ สี่สิบอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้กังวลเรื่องสุขภาพนะคะเพราะว่าเราคิดว่าสุขภาพไม่ใช่เรื่องใหญ่อายุไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะอยู่ที่ว่าเราดูแลดีไหมเราเราปฏิบัติกับสิ่งที่เป็นร่างกายของเราเนี่ยที่มันจะบ่งบอกถึงอายุบ่งบอกถึงการใช้งานไม่ว่าจะเป็นมือไม่ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นร่างกายเนี่ย มันก็จะมีการผุพังขอบคุณนะคะดรแทมมี่ดรแทมมี่ขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบ คุณไหหมักม่วงโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมให้ดอกไม้เยอะจังสิบเอ็ดดอกขอบคุณนะคะดรเอมมี่ดรทอมมี่ขอบคุณนะคะที่แบบให้รางวัลนะคะ ก็ตะวันนี้ก็คุยไปบ้างแล้วก็อะไรบ้างน้องออยถ้าถ้าจะแจมเนี่ยเราเข้ามาแจมเนาะ ช้อปปิ้งมาเริ่มไลฟ์ด้วยช้อปปิ้ง ใครคะ อุ๊ยใครอ่ะ พี่แก้มบุ๋มอยู่ด้วยไหมไม่ได้อยู่ค่ะตอนนี้ไลฟ์อยู่อีกที่หนึ่งนะคะแก้มบุ๋มไม่ได้อยู่นะคะแก้มบุ๋มไลฟ์อยู่บ้านนะคะ คุณแม่น่ารักขอบคุณนะคะอุ๊ยตายแล้วผมฉันดรทอมมี่อยากทำมือค่ะแม่ทำที่ไหนโอ้ยมือเขาสวยธรรมชาตินะคะเดี๋ยวไว้หลังไมค์นะคะ มือก็ต้องการอาหารนะคะมือก็ต้องการอา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ